Hi กลับมากับคุยก่อนนอนวันนี้ จะมาคุยกันเรื่องทฤษฎีสมคบคิดของ Glenn Miller ค่ะ Glenn Miller เป็นหัวหน้าวงดนตรีบิ๊กแบนด์ค่ะ บิ๊กแบนด์นะ ไม่ใช่บิ๊กแบงนะ เป็นเพลงแนว swingband ที่แบบว่าถ้าเกิดใครชอบฟังเพลงแนวแบบวงเครื่องเป่า ต้องมีชื่อ Glenn Miller อยู่ในนั้นค่ะ ย้อนกลับไป แปดสิบ ปีที่แล้วเนี่ย เกลนได้รับยศเป็นพันตรีค่ะ เขาอยู่วงดนตรีทหารอากาศค่ะ แล้วก็เพลงของเขาเนี่ย ถ้านับปัจจุบันนะ เป็นเพลงที่คลาสสิกเลยก็คือ Moonlight Serenade เพลง In the Mood เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ สำหรับใครที่สนใจ อ่ะ มาเรามาย้อนกันไปเมื่อ แปดสิบ ปีที่แล้วกันดีกว่าค่ะ เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาค่ะ Glenn Miller ได้หายตัวไปหลังจากโดยสารเครื่องบินข้ามช่องแคบอังกฤษ เพื่อจะบินไปยังปารีสฝรั่งเศส หลังจากที่ข่าวได้แพร่ออกไปค่ะ เริ่มมีทฤษฎีต่างๆนานาออกมากันหลายทฤษฎีค่ะ แต่เราจะยกมาสามทฤษฎีหลักเลยที่เขาว่ากันว่า เริ่มกันเลยดีกว่าที่ทฤษฎีแรกค่ะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้ขึ้นไปบนเครื่องบินหรอก ไม่ได้ไปบินหรอก เขาถูกลอบสังหารก่อน เพราะว่าหลังจากที่นายพลดไวท์ไอเซนฮาวเนี่ยได้ส่งตัวเขาไปปฏิบัติภารกิจหนึ่งหรือสองวันก่อนหน้า เพื่อเจรจายอมจำนนต่อนาซีเยอรมัน อันนี้ทฤษฎีแรก ส่วนทฤษฎีที่สองเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ <sighs> ทฤษฎีที่สองค่ะ เขาบอกว่าเขาหัวใจวายตายที่ซ่องโสเภณีที่ฝรั่งเศส มันมีเหตุผลค่ะ มันมีที่มาตอนนี้ ข่าวลือเนี้ยมาจากแฮร์มันเกอริงหัวหน้าฝ่ายโฆษณาชวนเชื่อของนาซีค่ะ เขาได้ประกาศทฤษฎีนี้มาหลังจากที่ Glenn Miller ถูกประกาศอย่างเป็นทางการว่าหายตัวไปเนี่ยวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หนึ่งเก้าสี่สี่ เขาหายตัวไปวันที่ สิบห้า ธันวานะคะ แล้วก็ถูกประกาศแบบเป็นทางการวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาค่ะ แล้วทฤษฎีที่สามเนี่ยค่ะ อันนี้มีความเชื่อน่าเชื่อถือค่ะ เพราะว่ามีพยาน สิบสอง คนเห็นว่า Glenn Miller เนี่ยขึ้นเครื่องบินค่ะ อันเนี้ยมันมีอีกข่าวลือหนึ่งที่เขาบอกมาที่อ่านมานะ เขาบอกว่าอาจจะถูก เครื่องบินฝ่ายตัวเองเนี่ยแหละ ทิ้งระเบิดถูกทำลายโดยถูกบอมโดยฝ่ายพันธมิตรด้วยกันเอง ขณะบินกลับหลังจากภารกิจถูกยกเลิกที่เยอรมัน คือคงจะมาปะทะกันแล้วแบบคงเข้าใจผิดว่า เฮ้ยศัตรูหรือเปล่าก็เลยเกิดการ ยิง อันนี้คือ จากที่อ่านมานะ แต่ว่าทางครอบครัวเนี่ยค่ะ ของ Glenn Miller เนี่ยเขาเชื่อว่าเครื่องบินนะคะ อาจจะเกิดขัดข้อง เพราะว่าณตอนนั้นเนี่ยในวันนั้นน่ะเป็นวันที่อากาศเลวร้ายมาก คืออากาศหนาวมากจนแม้กระทั่งเครื่องบินส่งของเครื่องบินบรรทุกของอย่างเงี้ยค่ะ ไม่สามารถทำการบินได้เลย เขาต้องหยุดไปชั่วขณะค่ะ เกลนเนี่ยเขาได้รับคำสั่งมาณตอนนั้นนะ ณตอนนั้นน่ะเขาคิดว่านายพลไอเซนฮาวเนี่ยได้ขอให้มิลเลอร์เนี่ยเป็นหัวหน้าฝ่ายทีมผลิตรายการวิทยุค่ะ ของอังกฤษอเมริกัน เพื่อแสดงให้ทหารดูแล้วก็ออกอากาศที่บ้านเกิดเขาทำให้มิลเลอร์เนี่ยมีความแบบว่ารู้สึกไม่สบายใจ เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าอากาศมันอย่างเงี้ยเขาจะบินกลับไปได้ยังไง แต่สุดท้ายมันคือคำสั่งอะค่ะ เขาก็ต้องไปกับเพื่อนของเขาและนักบินวัย ยี่สิบ ปีอีกคนนึงค่ะ คือเครื่องบินเป็นเครื่องบินแบบไม่ใช่แบบโบอิ้งอะไรอย่างนี้ แต่อันนี้คือเขาบอกว่าเป็นเครื่องบินลำเล็กค่ะ จนทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครเห็นเขาและเครื่องบินลำนั้นเลยค่ะ มิลเลอร์ได้ถูกประกาศหายอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หนึ่งเก้าสี่สี่ ค่ะ สรุปเออเขาเนี่ยเสียชีวิตในวัยเพียงแค่ สี่สิบ ปีเท่านั้น นายพล นายพลเจมส์ ดูลิตเทิลได้แสดงความอาลัยต่อมิลเลอร์ค่ะ โดยบอกว่ารองจากจดหมายจากบ้านเนี่ย วงของเขาก็คือผู้กระตุ้นขวัญกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เราอยู่ในปัจจุบันเนี้ย ถ้าเรา เอ่อ ถ้าเราลองคิดว่า Glenn Miller เป็น เป็นวงประมาณไหนคือ ถ้าเทียบนะน่าจะเป็นแบบวงดุริวงดุริยางค์ทหารนี้เปล่า เพลงเพราะมากขอบอก คุณลองไปฟังกันดูได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างค่ะสำหรับเพลงที่เด่นๆของ Glenn Miller เลยเนี่ย แล้วก็เป็นเพลงที่ชอบมากๆ Moonlight Serenade ค่ะวันนี้ก็จบกันไปกับทฤษฎีสมคบคิดของ Glenn Miller แล้วนะคะ เราไม่สามารถรู้ได้หรอกค่ะว่าตอนจบคืออะไร คือตอนจบของเขาคืออะไร เพราะว่ามันไม่มีหลัก ทุกวันนี้ยังไม่มีหลักฐานและเอกสารอ้างอิงอะไรเลยค่ะ ที่จะบอกได้ว่า หายไปเพราะเหตุใด ค่ะสำหรับวันนี้คุยก่อนนอนก็มาแบบสั้นๆ พยายามสั้นๆให้มากเลยเนี่ย คือไม่อยากจะคุยนาน อยากจะไปนอนอ่านหนังสือแล้วขอบอกขอเมาส์เรื่องสั้นน่ะ อ่านนะสองอาทิตย์ยังไม่จบเลยอะเรื่องสั้นอะไรเนี่ย นอนอย่างเดียวเลย ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดประการใดค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ จูฮู